นายกสมาคมสมุย เผยเกาะสมุยโชคดีจะมีหอดูดาวและอาคารท้องฟ้าจำลอง เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายวิทยาทองสุข นายกสมาคมสมุย ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าในการผลักดันให้เกาะสมุยเป็นสถานที่ศึกษาด้านดาราศาสตร์อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย และที่สำคัญเกาะสมุยจะมีหอดูดาว พร้อมด้วยอาคารท้องฟ้าจำลองแห่งแรกกลางอ่าวไทย โดยที่ผ่านมาสมาคมสมุยพร้อมด้วยนายกัมปนาทกลิ่นสวคน นายอำเภอเกาะสมุย นายรำเนตรใจกว้าง นายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย และดรสรานโปสยจินดา ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน ได้ร่วมลงนามความร่วมมือ พัฒนาการท่องเที่ยวเชิงดาราศาสตร์ และเพื่อสนับสนุนให้เกิดเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืด หรือ Dark Sky พร้อมผลักดันให้เกาะสมุยเป็น Dark Sky Island ของโลก หลังจากลงนามแล้วสมาคมสมุยจะร่วมกันส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาความรู้ ความเข้าใจ ทักษะทางดาราศาสตร์ แก่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวในเกาะสมุย เพื่อสร้างแรงผลักดันให้เกิดการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ในรูปแบบเพื่อตอบสนองนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศของรัฐบาล พร้อมทั้งสนับสนุนกิจกรรมทางวิชาการเกี่ยวกับความรู้ทางดาราศาสตร์ แก่นักเรียนในพื้นที่และนอกพื้นที่ พร้อมยกระดับการท่องเที่ยวไทยไปสู่สากลสนับสนุนให้เกิดเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดหรือ Dark Sky และร่วมผลักดันให้เกาะสมุยเป็น Dark Sky Island ของโลก สำหรับโครงการ Dark Sky in Thailand หรือเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในประเทศไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้สังคม ตระหนักรู้ถึงผลกระทบจากมลภาวะทางแสง และร่วมกันอนุรักษ์ท้องฟ้ายามค่ำคืน สนับสนุนให้ประชาชนใช้แสงสว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด และส่งผลกระทบน้อยที่สุด เพื่อคืนธรรมชาติให้กับสิ่งมีชีวิต เอื้อประโยชน์ต่อสุขภาพ และลดการสิ้นเปลืองพลังงานที่ไม่จำเป็น ผ่านการจัดตั้งเขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืด แบ่งออกเป็น สี่ ประเภท ได้แก่ หนึ่ง อุทยานท้องฟ้ามืด สอง ชุมชนอนุรักษ์ท้องฟ้ามืด สาม เขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดส่วนบุคคล สี่ เขตอนุรักษ์ท้องฟ้ามืดในพื้นที่ชานเมืองทั้งนี้สถานที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนในแต่ละประเภท จะต้องมีความมืดของท้องฟ้าที่เหมาะสม มีการบริหารจัดการแสงสว่างอย่างมีประสิทธิภาพ ปราศจากแสงรบกวน เป็นพื้นที่เปิดโล่ง ซึ่งสามารถสังเกตท้องฟ้าได้โดยรอบ มองเห็นดาวเหนือ และวัตถุบนท้องฟ้าเด่นๆได้ด้วยตาเปล่า รวมถึงมีบุคลากรในพื้นที่ที่สามารถให้ความรู้ทางดาราศาสตร์เบื้องต้นแก่นักท่องเที่ยวได้
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน